สวัสดีครับสวัสดีพ่อพี่น้องสู่ขู่สู่คนนะครับพบพอกับจ่ากวางชาแนลเนาะพี่น้องเนาะมาครับพี่น้องครับมื้อนี้จ่ากวางเอาหมูมะนาวครับหมูบักนาวเลยแหละครับพี่น้องแต่ว่าบ่ได้จิ้มเลยครับเทวนใส่กันเลยครับแก้มกับหมากปลาเนี่ยนะครับแตงเนี่ยแล้วก็โหระพา นี่ครับขาดบ่ได้ ก็คือไอ้ผักคะน้าแซ่น้ำแข็งครับกรอบๆพี่น้องสีสันเผ็ดตะนายพี่น้องเอ้ยเอาเข่ามาน้ำถุงหนึ่งครับอยู่ข้างล่าง <laughs> เอาไว้ข้างล่างคือเก่าเนาะพี่น้อง กลางร้านครับพี่น้องมามาพี่น้องมา ยาว <laughs> โอ้สีสัน ถึงใส่มือแล้วเป็นสีถึงใจพี่น้อง อืม ผ่านพี่น้อง จวด อืม กรอบ อืม กรอบครับ เมื่อนี่คือต้งที่ขึ้นฟ้าขึ้นฝนนะครับนี่ ตก สิตกคือเมื่อครับ อืม กระเทียมตอน <laughs> สาบสาเข้าใส่กัน เบ้า โหระพากับเข้ากันบ่หยอกครับ บ่ต้องลวกสุกหลายครับ เอาแบบสะดุ้งน้ำร้อนพอครับ พอดีครับ สีสันบ่ต้องห่วง เผ็ดเติบ มา เผ็ดสุดยอดพี่น้องเลย <laughs> เอามันป่านนี้เลยพี่น้อง ตั้งศีรษะใจ ถ้าจังใดจังเข่ากันคักแต่บุพี่น้อง นะ หมูหมูมะนาว หมูบักนาวกับ คะน้า <laughs> โอ้ยผู้พากินเนาะครับเนาะ กระแสบความเพิ่นวายหลี อืม ฝนทางจากวงกับ โอ้ตกดูตกได้ตกดีพี่น้อง ทาง ทางนี้เพิ่นว่าอยู่ไกลน้ำนาที่กำลังขึ้นมาครับกำลังที่ท่วมแล้วครับ บ้านเพิ่นติดคลองนะครับเนาะ ขึ้นมาแล้วครับ ทางอำเภอองครักษ์ ว่าน้ำกำลังท่วมมาทางครับ <laughs> กระส่งจะเดี๋ยวออกไปซอยแหละครับแบบ เนาะ เพราะว่าอยู่ในเขตพื้นที่รับผิดชอบพี่น้อง ซอยเหลือพี่น้อง ขนข้าวของออกจาก ออกจากพื้นที่ต่ำนะครับขึ้นพื้นที่สูง <laughs> พี่น้องครับ ส่งคือฝนตกนะบัด <laughs> อืม แม่นแหละครับพี่น้อง เอาพี่น้องครับ ฝนตกโอ้ยพี่น้องครับฝนตกมาพอดีนะครับเนาะมันติด <laughs> ถือกล้องถือหยังเนาะโอ้กระแซบครับพี่น้องครับเป็นหมูบักนาวเนาะพี่น้องเนาะโอ้เผ็ดตานายพี่น้องประมาณโลนึงครับ บอนเบิดหรอกครับแล้วฝนมันตกลงมาก่อนเนาะพี่น้องกะประมาณซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะแซ่บๆน้ำกันกับจ่ากวางทุกๆมื้อครับพี่น้องครับ คือเก่าครับกะต้องว่าคือเก่าครับมักกะกดไลค์ถูกอกถูกใจกะกดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง จังสิบ่พลาดทุกๆคลิปนะครับคลิปนี้นะครับการรับประทานบ่สุภาพคำบอกบ่สุภาพนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆพบกันใหม่ครับกับจ่ากวางชาแนลนะครับทุกๆมื้อพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้พอไว้ส่ำนี้แหละครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ